สวัสดีค่ะ เรียนท่านประธานในพิธีคุณเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานแถลงข่าว มหกรรมทุเรียนคุณภาพชุมพร Chumphon Durian Expo 2025 การจัดงานวิชาการเพื่อเพิ่มความรู้ความสามารถของเกษตรกรในการผลิตทุเรียนคุณภาพค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตทุเรียนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ เป็นการยกระดับทุเรียนของชุมพรภาพเทียบเท่าระดับสากลค่ะ วันนี้ดิฉันลูกโซ่โสระยานวลสะอาดค่ะ ได้รับเกียรติให้เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะทุกท่านคะ ทุกท่านคะงานในครั้งนี้นั้นค่ะถือโอกาสจัดโดยนะคะสำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพรร่วมกับทางจังหวัดชุมพรค่ะ และยังได้รับความร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงานเรียกว่าทุกภาคส่วน รวมถึงผู้ประกอบการนะคะ อีกมากมายหลากหลายส่วนจริงๆนะคะ ที่จะได้นำความรู้ที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนั่นเองทุเรียนค่ะ ที่มีคุณภาพ เรียกได้ว่าเป็นอันดับเช่นเดียวกันนะคะทั้งนี้ก็เพราะว่านะคะที่มีความเหมาะสมนะคะต่อการปลูกชุมพรค่ะ ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น อย่างที่โซ่ได้เอาไปทำความรู้จักกับแต่ละท่านก่อนนะคะที่เราจะมาเริ่มกิจกรรมขออนุญาตแนะนำนะคะท่านประธานในพิธีในลำดับ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ คุณสุบรรณรักทองเกษตรจังหวัดชุมพรค่ะ คุณยุพาพรสวัสดีพาณิชย์จังหวัดชุมพร ลำดับถัดไปคุณจตุพจน์ไกรมาประธานหอการค้าจังหวัดชุมพรค่ะ และอีกหนึ่งบุคคลสำคัญค่ะคุณสุรินทร์เหล่าพัฒนเกษมเจ้าของเพจชุมพรฟ้าใหม่ค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือหัวหน้าส่วนราชการนะคะที่อยู่ณที่แห่งนี้ด้วยนั่นเองนะคะ และทุกท่านคะชุมพรถือเป็นหัวเรือใหญ่นะคะของกิจกรรมในวันนี้ ท่านที่3ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณยุพาพรสวัสดีพาณิชย์จังหวัดชุมพรค่ะ ท่านถัดไปค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจตุพจน์ไกรมาประธานหอการค้าจังหวัดชุมพร และอีกหนึ่งบุคคลสำคัญค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุรินทร์เหล่าพัฒนเกษมเจ้าของเพจชุมพรฟ้าใหม่ค่ะ นี่คือ ทั้ง 5 ท่านนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะที่พื้นที่ของทางด้านบนเวทีในวันนี้ค่ะ ขอสวัสดีทุกท่านนะคะเราขออนุญาตนั่งกันดีกว่านะคะเพื่อให้บรรยากาศในการแถลงข่าวของเราในวันนี้ไม่เป็นทางการมากเกินไปทุกท่านจะได้ในลักษณะของการพูดคุยนะคะแล้วก็ได้เรียกได้ว่าใครที่มีข้อสงสัยอะไรนะคะอาจความสนใจมาไว้แล้วนะคะในลำดับแรกเลยค่ะเราขออนุญาตพูดคุยนะคะกับท่านประธานของเรากันก่อนค่ะพ่อเมืองของเราผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะคุณเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ค่ะ
โดดเด่นในเรื่องของการผลิตผลไม้นะครับโดยเฉพาะผลไม้ในเขตร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุเรียนมังคุดนะครับรวมไปถึงกาแฟนะครับ ซึ่งต้องถือว่าเป็น พืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากโดยเฉพาะทุเรียนนะครับเรา มีพื้นที่ปลูกมากเป็นลำดับสองของประเทศนะครับ ที่ในต้นแต่ทำยังไง ให้ของชุมพรมีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเน้นไป
ที่ทำให้จังหวัดชุมพรนะครับเป็นที่รับรู้นะครับจากหลายๆจังหวัดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่จะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของทุเรียนชุมพรนะครับ แล้วเราก็เป็นหัวเมืองหลักนะครับทางใต้ของทุเรียนนะครับ เพราะว่าแหล่งรวบรวมที่สำคัญอยู่ที่ชุมพรนะครับ ในเรื่องของ พื้นที่การปลูกนะครับ เราก็เป็นที่หนึ่งของภาคใต้นะครับ ในเรื่องของแหล่งรวบรวมเราก็เป็นจังหวัดที่รวบรวมผลผลิตนะครับ ที่จะกระจายไปสู่ต่างประเทศนะครับ กระจายไปสู่ตลาดต่างๆนะครับ ทั่วประเทศนะครับ สถานการณ์นะครับในปี 2568 เนี่ยนะครับ ทั้งหมดนะครับมีอยู่ประมาณ 330,000 กว่าไร่นะครับ แล้วก็พื้นที่ให้ผลผลิตอยู่ที่ 240,000 กว่าไร่นะครับ ผลผลิตทั้งหมดที่คาดการณ์ปีนี้ประมาณ 300,000 นิดๆนะครับ 300,000 กว่าตันนะครับ ถ้ามองโดยบริบทของภาคใต้นะครับ ตั้งแต่ชุมพรไปยันยะลานราธิวาสนะครับ จะมีพื้นที่ประมาณ 800,000 กว่าไร่นะครับ แล้วผลผลิตด้านการผลิตนะครับ ต่างๆ ตรงนี้นะครับ องค์ความรู้อะไรต่างๆ ที่เกษตรกรที่มีประสบการณ์นะครับ ก็พยายามที่จะทำในเรื่องของคุณภาพทุเรียนนะครับตามตรวจสอบนะครับ เราก็ทำนะครับ เราก็จะประกวดพวกมังคุดด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้เกษตรกรที่ผลิตได้ดี แล้วก็ส่งเข้าประกวดเป็นขวัญกำลังใจให้กับเกษตรกรนะครับ ที่ทำได้ดี แล้วก็จะได้เป็นแปลงต้นแบบนะครับ เป็นแปลงต้นแบบว่าที่ผลิตมาผลิตยังไงถึงได้ที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เราก็พยายามที่จะส่งเสริมนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีในเรื่องของกิจกรรม เรื่องกินฟรีนะครับชายทะเลที่ทุ่งมอแลนก็กินฟรีเดี๋ยวของเกษตรนะครับงานทุเรียนก็จะทำ ข้าวเหนียวหม้อยักษ์กินฟรีนะครับตรงนี้ก็อยาก
นะคะรวมถึงทางเกษตรจังหวัดเนี่ยได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะเอาละค่ะเมื่อสักครู่นะคะเราพูดถึงสถานการณ์ของทุเรียนในจังหวัดชุมพรในฐานะมุมมองของด้านการผลิตการเพาะปลูกกัน
ระดับสากลนะคะ ถามว่าในเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะ นอกจากทุเรียนแล้วชุมพรเราเป็นมหานครผลไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นมังคุดนะคะสับปะรดหรือ ส้ม และหลากหลายกล้วยนะคะคือทุกอย่างจังหวัดชุมพรอุดมไปด้วยผลไม้จริงๆเพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆที่เรามารองรับในปัญหาสินค้าเกษตรล้นตลาดและอาจจะส่งผลต่อราคานะคะถามว่ากระทรวงพาณิชย์ได้ตลาดด้วยตัวเองอย่างที่บอกในทุกๆเวทีว่าเกษตรกรยุคใหม่นะคะเราปลูกได้เราต้องขายเป็นนะคะไม่ใช่ว่าวันหนึ่งเนี่ยไม่มีใครเข้ามาซื้อสินค้าเราแต่เรายังมีเครื่องไม้เครื่องมือที่กระทรวงพาณิชย์พร้อมที่จะอยู่ข้างๆพี่น้องเกษตรกรนะคะซึ่งอีกช่องทางหนึ่งที่2-3 ปีที่ผ่านมาพี่น้องเกษตรกร
ขอต้อนรับสู่จังหวัดชุมพรและมหกรรมทุเรียนคุณภาพชุมพรนะที่เรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างสูงนะผม สุรินทร์เหล่าพัฒนเสนในฐานะเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวด้วยเป็นแอดมินเพจชุมพรฟ้าใหม่ด้วยนะครับก็ ในฐานะเป็นนักประชาสัมพันธ์นะผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับทุกท่านนะสู่ความอลังการของมหานครทุเรียนนะทุเรียนของเราขึ้นชื่อนะครับเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะโดยเฉพาะก้านยาวนี้ พวกผู้หลักผู้ใหญ่จะชอบมากเพราะผมก็จะนำก้านยาวที่ก้านยาว100 ปีฮะที่ถ้ำสิงห์ฮะมีการจองไว้ล่วงหน้าแล้วก็ฝากให้ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่ชื่นชอบมากเลยนะครับก็ ในงานนี้ส่วนหนึ่งก็ ในฐานะสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวฮะก็ได้มีส่วนร่วมกับงานนี้ด้วยก็ เราเข้าไปร่วมโดยการจัดงาน ก็จะมีสวนสัตว์ซาฟารีนะฮะที่ เด็กๆชอบมากแล้วก็จะมี ร้านอาหารจากถนนคนเดินเข้าไปร่วมนะฮะซึ่งทำให้ พี่น้องประชาชนที่ขายทุเรียนแล้วก็จะได้นำเงินไปจับจ่ายใช้สอยนะทำให้ GDP ของจังหวัดเพิ่มขึ้นนะครับก็ งานนี้เราไม่ได้ทำคนเดียวนะฮะก็จะมีเกษตรจังหวัดแล้วก็มีสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วก็สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานชุมพรก็มาร่วมทกจ.ด้วยนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยเพราะว่าเวลาเราทำงานเราก็จะรวมภาคีเครือข่ายนะฮะก็บูรณาการร่วมกันทำงานแล้วมีหอการค้านะฮะร่วมกับพวกเราซึ่งจะติดตามตัวพวกเราไปตลอดนะฮะก็ งานนี้ก็รวบรวมความบันเทิงแล้วก็ผลไม้ที่ขึ้นชื่อนะครับ ไม่ว่าท่านจะมากับครอบครัวเพื่อนฝูงคนที่เรารักก็งานนี้คือเขาจะต้องขนมาทั้งครอบครัวเลย เพราะว่ารอบที่แล้วเราเคยจัดงานเล็กๆ เกี่ยวกับเครื่องเล่นนะก็ปรากฏว่ารถมาแต่ละคันนี้มาทั้งบ้านเลย เพราะว่าเขาได้เล่นตั้งแต่5 โมง 6 โมงยัน 4-5 ทุ่มเลยนะครับ ก็เป็นที่ชื่นชอบมาแล้วก็เกิดการจับจ่ายใช้สอย แล้วก็ที่สำคัญคือพอเล่นเหนื่อย แล้วก็ต้องมาหาอะไรกินสุดท้ายแม่ค้าขายดิบขายดีทำให้เกิดการซื้อการขายเกิดการจับจ่ายใช้สอย GDP ของจังหวัดก็เพิ่มขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ค่ะนี่คือในมุมมองของคุณสุรินทร์เหล่าภัทรเกษตรนะคะก็จะอัดแน่นนะคะด้วยกิจกรรมที่แน่นตลอดทั้งงานเหมือนที่ท่านเกษตรได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นค่ะการจัดนิทรรศการเทคโนโลยีการเกษตรนะคะที่นำมาใช้เพื่อเป็นรวมถึงข้อมูลพอสมควรในเรื่องของการจัดกิจกรรมนะคะตอนนี้มีท่านใดมีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมมีไหมคะ มีไหมคะ ค่ะ
ครับก็ งานเนี้ยนะครับ เราจัดเพื่อคนชุมพรนะครับ ก็อยากจะ ฝากนะครับ อยากจะเชิญชวนนะครับ โดยเฉพาะคนชุมพรนะครับ ที่ปลูกทุเรียนหรือกำลังจะปลูกทุเรียนนะครับ ให้มาดูนะครับ งานนี้ท่านได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความอิ่มอร่อยนะครับ พาลูกพาหลานมีเครื่องเล่นมีการโชว์สัตว์อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งแล้วก็ช็อปนะครับของฝากอะไรต่างๆนะครับ มีเรื่องของจุดถ่ายรูปอะไรต่างๆนะครับ งานนี้มีครบนะครับ เราจัดแล้วคือมีทั้ง ความเพลิดเพลินนะครับ มีทั้งความสนุกนะครับ แล้วก็ เรื่องของวิชาการต่างๆนะครับ มาดูว่าเทคโนโลยีต่างๆของหน่วยงานที่มาออกบูธนะครับ มาแสดงนะครับ อยากจะให้ท่านออกจากบ้านนะครับ วันที่ 26 27 28 มานะครับ มาร่วมงานงานนี้นะครับ ถือว่าเป็นงานหลักสำคัญ และจะเป็นงานประจำปีของจังหวัดชุมพร ต่อไปจะเป็นงานทุเรียนชุมพร ทุกๆปีครับ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านสุบรรณรักทองนะคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านอีกครั้งกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะคะเป็นของที่ระลึกค่ะ
ถ่ายไป 500แล้วกัน
ก็เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจนะคะที่วันนี้ทุกท่านได้มาร่วมกันนะคะในวันนี้ ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะภายในจังหวัดชุมพรค่ะ
มองกล้องครับ
ก็ถือว่าแต่ละท่านก็เป็นตัวแทนหลากหลายภาคส่วนนะที่วันนี้ได้มาในงานวันแถลงข่าวของเราในวันนี้ค่ะ และ ก็เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศความประทับใจนะคะของกิจกรรมการแถลงข่าวค่ะการจัดกิจกรรมมหกรรมทุเรียนคุณภาพหลากหลายภาคส่วนค่ะทำให้บรรยากาศของเรานะคะงดงามจริงๆและติดตามชมกันได้ในวันจันทร์ เป็นภาพที่งดงามนะคะและประทับใจนะคะขึ้นมาเลยค่ะงานนี้เยี่ยมจริงๆนะคะ เยี่ยมจริงๆค่ะ
ได้ด้วยนะครับ ภาพนิ่งก่อนครับ
สวยงามมากๆนะคะ กิจกรรมในวันนี้ของเราค่ะ กดไลค์ได้เลยนะคะ สวยงามค่ะ กิจกรรมนะคะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะงานแถลง อีกครั้งหนึ่งค่ะ1 2 3หน้าสู่ระดับสากลในช่วงเวลานี้หมดเวลาของลูกโซ่แล้วนะคะดิฉันลูกโซ่โสระยานวลสะอาดต้องขออนุญาต